สวัสดีครับผม สวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง primepeach ครับวันนี้ด้วยเกม All Star Tower Defense ตัวละครใหม่มานะครับ เป็นตัวโค้ดของ Blame Spot โค้ดคือเจ้านี้ครับผม แต่ว่าอย่าพึ่งนะทุกคนต้อง Blame Spot 500,000 โค้ดนะครับ 500,000 ปึ้งใช่ไหมเหมือนผมจะใส่ผิด ปึ๊บปึ๊บโอ้ my gosh มาแล้ว โอเคครับ เป็น Handgun Emperor นะครับ โค้ดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับโค้ดคืออันนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ้งนะครับ นี่คือตัวนี้ตัวโค้ดอันนี้เดี๋ยวผมก๊อปไว้ วันนี้เราจะมา showcase ให้ดูนะครับ ว่าตัวละครนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ Handgun มา ช่องนี้ category เป็นอย่างนี้ตี 0.2 วิตี 800 ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวเป็นตัวธาตุพืชซะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่าไปที่ Infinite นะครับ ที่โลก 2ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใส่เซิร์ฟปกติได้หรือเปล่า แต่ว่าผมจะใส่เซิร์ฟวีนะ เพราะว่าเผื่อโค้ดมันไม่ทำงานนะครับ มันน่าจะเป็นโค้ดที่เพิ่มเข้ามาใหม่แล้วเกมมันไม่ได้shutdown ต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ เพราะฉะนั้นผมจะเข้า VIP จะดีที่สุดนะครับผมสำหรับใครที่ดูตรงนี้นะ ก็พยายามฟังกันด้วยแล้วกันนะครับ โค้ดไม่ต้อง on นะครับ ให้ผมจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์เฉยๆเลยนะครับ มาเรามาถึงตรงนี้ตรง showcase แล้วเป็นตัวละครแอร์นะครับผมเปิดเอฟเฟกเรียบร้อยนะครับเปิดไฮนะครับ มาตัวละครใช้เงินเริ่มต้นวาง 650 นะครับ เป็นตัวละครตีพื้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเสกขึ้นมาเลยปึ๊บ มา ตัวละคร damage 920นะครับ SPA อยู่ 0.2 วินะครับ ระยะอยู่ที่ 40 นะครับ ดูแอนิเมชันการโจมตีกัน โอ้ย เป็นการยิงปืนรัวเหมือน Zero Two เลยฮะ ก็ค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับ เป็นโจมตีแบบงึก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 งักงักงักนั่นแหละนะครับ อัพ 2,300 นะครับ damage เพิ่มเป็น 2,000 นะครับ ต่อไปอัพ 5,000 damage เป็น 85,000 นะครับ ตีเป็น4วิเอาแอนิเมชันใหม่ครับผม ระยะเป็น 70 นะครับ ปึ้ง เป็นตีเป็นโคลน LE นะครับ มาดูเอฟเฟกต์การโจมตี ยิงเข้าไปเป็นเอฟเฟกต์การโจมตีเดิมนะครับ แค่มันเปลี่ยนท่าเฉยๆ นี่ ให้ดูโมเดลก่อน ประมาณนี้ครับ เป็นตัวจากโจโจ้นะ ปึ๊บ โอเค มา ยิงต่อครับผม ขั้นต่อไป 7,000 นะครับผมได้ไปเป็น 130,000 ผมตีเป็น 140,000 แล้วกันนะ ต่อไปครับ 12,000 ครับผม ตีเป็น 300,000 นะครับผม Attack Speed เป็น 6 วิครับผม ระยะเป็น 101 นะครับ เป็น Emperor Ray นะครับ เป็นตีเป็น Circle AE นะครับ อย่างนี้เสกมาเลย Animation โจมตีครับผม เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะยิงเป็นเหมือนพลุลงใส่พื้นนะครับ นั่นแหละอัพขั้นต่อไปครับ 17,000 นะครับ เดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันใหม่ก่อนดีกว่าปึ๊บปึ๊บ ก็ เนี่ยอย่างงี้นะครับ อัพต่อไปครับ 17,000 นะครับได้ไปเป็น 434,000 นะครับ ตันแล้วครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะ ตีค่อนข้างจะแรง วง LE น้อยนิดนึง แต่ว่าวางได้กี่ตัว วางได้ 8 ตัวนะครับผมสำหรับตัวละครนี้ เดี๋ยวเรามา buff กันดีกว่าตัวละครนี้ไปลง raid ได้ง่ายๆเลยใช้เงินแค่ 40,000 นะครับ ค่อนข้างจะแจ่มเลยทีเดียวตัวละครนี้ผมขออนุญาต cap ไว้ก่อนดีกว่า เอาไงดีปึ๊บอย่างนี้นะครับ buff ไปจังเลยนะครับ buff ไปจัง 250% นะครับ จะเป็น 1,500,000 นะครับ เป็นตัวละครแจกฟรีที่ดีเหมือนกันนะ ผมบอกเลยค่อนข้างชอบเลยทีเดียว คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ รีวิวสั้นๆ กดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวโค้ดจะแปะไว้ข้างล่างนะครับผม บ๊ายบาย